สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบในหน้าที่ 122 ค่ะจำนวน 10 ข้อ คำสั่งนะคะ วงกลมล้อมรอบตัวอักษร หน้าคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ คุณครูจะทำการอ่านโจทย์ทั้งหมด 2 รอบนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. วัสดุในข้อใดมีสมบัติการดูดซับน้ำกอไก่ ผ้า ขอไข่ โลหะ คอควาย พลาสติก อีกครั้งนะคะ วัสดุในข้อใดมีสมบัติการดูดซับน้ำกอไก่ ผ้า ขอไข่ โลหะ คอควาย พลาสติกค่ะ 2. วัตถุในข้อใดมีสมบัติการดูดซับน้ำ วัตถุในข้อใดมีสมบัติการดูดซับน้ำกอไก่ ตะปู ขอไข่ หนังสือ คอควาย ลูกบอล อีกครั้งนะคะ วัตถุในข้อใดมีสมบัติการดูดซับน้ำกอไก่ ตะปู ขอไข่ หนังสือ คอควาย ลูกบอลค่ะ 3. ผ้าม่านที่ใช้กั้นห้องน้ำนิยมทำจากวัสดุในข้อใดกอไก่ ผ้า ขอไข่ กระดาษ คอควาย พลาสติก อีกครั้งนะคะ ผ้าม่านที่ใช้กั้นห้องน้ำนิยมทำจากวัสดุในข้อใดกอไก่ ผ้า ขอไข่ กระดาษ คอควาย พลาสติก ถ้าพูดถึงห้องน้ำนักเรียนคิดว่าควรใช้วัสดุในข้อใดคะ 4. จากข้อ 3 เพราะเหตุใดจึงใช้วัสดุนั้นกอไก่ ไม่นำไฟฟ้า ขอไข่ กันน้ำได้ คอควาย สีสวย อีกครั้งนะคะ จากข้อ 3 เพราะเหตุใดจึงใช้วัสดุนั้นกอไก่ ไม่นำไฟฟ้า ขอไข่ กันน้ำได้ คอควาย สีสวย ข้อ 5 วัตถุในข้อใดต้องมีสมบัติการดูดซับน้ำ กอไก่ สมุด ขอไข่ ผ้าห่ม คอควาย ผ้าถูพื้น อีกครั้งนะคะ วัตถุในข้อใดต้องมีสมบัติการดูดซับน้ำ กอไก่ สมุด ขอไข่ ผ้าห่ม คอควาย ผ้าถูพื้น นักเรียนคิดว่าวัตถุในข้อใดคะ ที่จะต้องมีสมบัติการดูดซับน้ำ ข้อ 6 เพราะเหตุใดเราจึงนำวัสดุมาผสมกัน กอไก่ ทำให้ได้วัสดุที่มีสมบัติที่เหมาะสมตามความต้องการ ขอไข่ ทำให้วัสดุมีราคาแพงมากขึ้น คอควาย ทำให้วัสดุใช้งานได้ง่ายขึ้น อีกครั้งนะคะ เพราะเหตุใดเราจึงนำวัสดุมาผสมกัน กอไก่ ทำให้ได้วัสดุที่มีสมบัติที่เหมาะสมตามต้องการ ขอไข่ ทำให้วัสดุมีราคาแพงมากขึ้น คอควาย ทำให้วัสดุใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 7 คอนกรีตที่ได้จากการผสมปูน หิน น้ำ และทราย จะมีสมบัติเป็นอย่างไร กอไก่ คอนกรีตมีลวดลาย ขอไข่ คอนกรีตมีความแข็ง คอควาย คอนกรีตมีความเหนียว อีกครั้งนะคะ คอนกรีตที่ได้จากการผสมปูน หิน น้ำ และทราย จะมีสมบัติเป็นอย่างไร กอไก่ คอนกรีตมีลวดลาย ขอไข่ คอนกรีตมีความแข็ง คอควาย คอนกรีตมีความเหนียว ข้อ 8 ถุงกระดาษกับถุงพลาสติก มีสมบัติแตกต่างกันอย่างไร กอไก่ ถุงกระดาษมีสีเดียว ถุงพลาสติกมีหลายสี ขอไข่ ถุงกระดาษมีน้ำหนักเบากว่าถุงพลาสติก คอควาย ถุงกระดาษไม่กันน้ำ ถุงพลาสติกกันน้ำได้ อีกครั้งนะคะ ถุงกระดาษกับถุงพลาสติกมีสมบัติแตกต่างกันอย่างไร กอไก่ ถุงกระดาษมีสีเดียว ถุงพลาสติกมีหลายสี ขอไข่ ถุงกระดาษมีน้ำหนักเบากว่าถุงพลาสติก คอควาย ถุงกระดาษไม่กันน้ำ ถุงพลาสติกกันน้ำได้ ข้อ 9 ใครเลือกใช้วัสดุไม่เหมาะสมกอไก่ นุชสวมเสื้อพลาสติกกันฝน ขอไข่ บีตักต้มจืดร้อนๆใส่ถ้วยเซรามิก คอควาย นุใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กันฝน อีกครั้งนะคะ ใครเลือกใช้วัสดุไม่เหมาะสมกอไก่ นุชสวมเสื้อพลาสติกกันฝน ขอไข่ บีตักต้มจืดร้อนๆใส่ถ้วยเซรามิก คอควาย นุใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กันฝน ข้อ 10 ใบมีดทำจากโลหะเพราะอะไรกอไก่ เพราะนำความร้อนได้ดี ขอไข่ เพราะมีความแข็งมาก คอควาย เพราะน้ำหนักเบา อีกครั้งนะคะ ใบมีดทำจากโลหะเพราะอะไรกอไก่ เพราะนำความร้อนได้ดี ขอไข่ เพราะมีความแข็งมาก คอควาย เพราะน้ำหนักเบา ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งคุณครูมาทางไลน์ส่วนตัวค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ